ไข่หวานบ้านซูชิฮะเมื่อเทียบกับคู่แข่งใน range เดียวกัน เรามีตัวสาขาที่การันตีมากเป็นอันดับหนึ่งเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องฮะอย่างที่บอกว่าถึงแม้เราเกิดมาจากซูชิฮะแต่พอเทรนด์ช่วงของการขายแฟรนไชส์เกิดขึ้น ก็เลยทำให้มีนักลงทุน หรือว่าผู้ที่มีความสนใจที่อยากมีร้านเป็นของตัวเอง เข้ามาร่วมจอยกับเราค่อนข้างเยอะ โดยเราเติบโตอย่างต่อเนื่องปัจจุบันอยู่ที่ 260 สาขา แล้วในปีนี้เนี่ยเราตั้งเป้าไว้ว่าน่าจะเติบโตขึ้นอีกประมาณ 30 สาขา รวมแล้วเนี่ยปีนี้เป้าเราอยู่ที่ 290 สาขา ภาพรวมโดย average ครับจะอยู่ที่ 20,000 บาทต่อสาขาต่อวัน จุดเริ่มต้นย้อนกลับไปเมื่อ 7 ปีที่แล้ว ผู้ก่อตั้งไข่หวานบ้านซูชิฮะเขามีความต้องการให้คนไทยเข้าถึงตัวอาหารญี่ปุ่นได้ง่าย เนื่องจากซูชิเป็น product ที่ทำไม่ยากมากนัก และถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 7-10 ปีที่แล้วอะฮะอาหารญี่ปุ่นเป็นอาหารที่เข้าถึงค่อนข้างยาก ดังนั้นเนี่ยฮะก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมีรายการอาหารไหนบ้างไหมที่จะทำให้ลูกค้าเข้าถึงได้ง่ายขึ้นซูชิก็เลยเป็นตัวเลือกที่ถูกนำมา present ให้กับคนไทย คือต้องบอกอย่างนี้ฮะเรามีจุดแข็งด้วยความเป็นซูชิที่แท้ ถ้าเกิดว่าลองทานดูเนี่ยตัวข้าวจะมีรสชาติที่ไม่เหมือนกับข้าวด้งหรือข้าวญี่ปุ่นโดยปกติ เพราะว่ามันเป็นเทคนิควิธีการเก็บยืดอายุอาหารในอดีต จึงทำให้ตัวข้าวของซูชิครับมันมีรสเปรี้ยว แล้วเราพัฒนาออกมาเป็นน้ำซอสน้ำส้มของเรา พอเราใส่ตัวนี้เข้าไปในข้าว มันก็เลยทำให้ตัวรสชาติของข้าวเมื่อประกอบกับวัตถุดิบสด มีรสชาติที่ถูกปากคนไทยทำให้ได้รับความนิยม ตัววัตถุดิบที่เราคัดสรรให้มีความคุ้มค่าที่สุดบนพื้นฐานของราคาที่จับต้องได้สำหรับลูกค้าที่เข้ามาซื้อ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของ partner ที่ดี อันนี้คือเรื่องสำคัญ ไม่ใช่ว่าทุกเจ้าที่ขายซูชิจะมี partner ที่ดี ด้วยความที่เรามีสาขามีกลุ่มลูกค้า มันก็เลยทำให้ตัวเลขที่เราไปคุยกับทาง partner ที่ขายตัววัตถุดิบอะฮะมันเป็นไปในแนวทางที่ดี นั่นสะท้อนให้เห็นว่าตัววัตถุดิบมีความคุ้มค่าบนพื้นฐานของราคาที่ลูกค้าจ่ายอันนี้เป็นจุดแข็งที่ไม่ใช่ว่าเจ้าไหนก็สามารถทำได้ ด้วยไข่หวานบ้านซูชิฮะเมื่อเทียบกับคู่แข่งใน range เดียวกันนะฮะเรามีตัวสาขาที่การันตีมากเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็เรื่องของ know how ที่เขาจะเรียนรู้ตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงการบริหารจัดการร้านได้ทั้งหมด ดังนั้นเนี่ยสิ่งนี้เนี่ยประเมินค่าไม่ได้ เพราะนั่นหมายความว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่มีไข่หวานบ้านซูชิแต่เขายังมีโน้ตฮาวตรงนี้อยู่ นั่นหมายความว่าเม็ดเงินที่เขาลงทุนมา มันตอบโจทย์หรือตอบสิ่งที่เขาต้องการในทุกๆมิติ เร็วสุด 1 ปีฮะ
สอนกี่วัน
10 วันฮะแล้วก็จะมีทีม training เข้าไปช่วย support หน้างาน 3 วัน แล้วถ้าเกิดว่าในกรณีที่มีการ turnover ของพนักงานที่เข้ามา train แล้วเนี่ยฮะสามารถเข้ามา retrain ได้ ณวันนี้นะครับตัวแพ็กเกจในส่วนของค่าสิทธิ์เนี่ยเรามีราคาเดียวก็คือ 600,000 บาท หลักๆเลยนะฮะเราต้องเรียนรู้สภาพแวดล้อมทั้งของตัวเราเองแล้วก็ภายนอก เพื่อเอามา adapt ใช้กับเราซื่อสัตย์แล้วก็รับผิดชอบทั้ง partner เองลูกแฟรนไชส์ end user ที่มาซื้อไข่หวานบ้านซูชิเรา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเราหนีความรับผิดชอบไม่ได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีวิกฤตหรืออะไรก็ตาม เราต้องรับผิดชอบไม่ปล่อยทิ้งนั่นคือสิ่งสำคัญที่เรายึดถือเป็นแกนหลักในการบริหารจัดการไข่หวานบ้านซูชิแล้วก็ทำให้เราเติบโตจนถึงทุกวันนี้โครงการ Lotus Smart SME อันนี้ดีมากเพราะว่ามันทำให้เราได้เรียนรู้ในสิ่งที่เราไม่เคยรู้ มีวิทยากรที่มีองค์ความรู้ที่เรารู้สึกว่าว้าวมี case study ต่างๆ มี connection ในคลาสที่ทำให้เรารู้สึกว่ายังมี Partner อีกหลาย ๆ ท่านที่เรายังไม่ได้มีโอกาสรู้จัก พอไปรู้จักมันสะท้อนว่ามีโอกาสที่จะทำให้เราเติบโตไปได้อีกในอนาคต ยังไงฝากไข่หวานบ้านซูชิด้วยนะฮะสำหรับท่านไหนที่ชอบอาหารญี่ปุ่นเราไม่ได้มีเพียงแค่ซูชินะฮะเรายังมีข้าวด้งแกงกะหรี่มีราเมงมีอาหารอื่น ๆ หลากหลาย ใกล้สาขาไหนเดินทางไปที่สาขานั้นได้สำหรับนักลงทุนที่สนใจที่จะเป็นส่วนหนึ่งของไข่หวานบ้านซูชิสามารถติดต่อกับเราได้ในทุก ๆ ช่องทางโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Facebook Line OA TikTok หรือว่า YouTube เว็บไซต์ของเรา www.ไข่หวานบ้านซูชิ.com ติดต่อได้เสมอนะครับ ยินดี ไม่จำเป็นต้องมาทานแค่แวะมาก็ดีใจแล้วฮะ